วันนี้มาพูดถึงหนังเรื่องเสือเผ่น ผลงานการสร้าง และกำกับของคุณวินิตภักดีวิจิตรหนังเรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2521 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทยและสามย่าน พระเอกสองคนครับ กรุงศรีวิไล และสรพงษ์ชาตรี แล้วก็ยังมีคุณไพโรจน์ใจสิงห์ด้วย ส่วนนางเอกตัวยืนเป็นคุณปิยมาศบุญยกุล คุณมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวช และนางเอกน้องใหม่นะครับ ชื่อผกาวลี บุญญจิตติ ในเรื่องจะชื่อเบนเด้แสดงเป็นสาวกะเหรี่ยงนะครับ หนังเรื่องเสือเผ่นนั้นเคยออกเป็นเทปวิดีโอนะครับ แล้วก็เคยฉายผ่านช่องทีวี ผ่านช่องเคเบิลทีวี แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ ก็มีการลงไว้จนจบเรื่องแล้วนะครับ แต่วันนี้ที่จะพูดถึงนะครับ จะใช้ภาพประกอบซึ่งเป็นภาพจากกากฟิล์มชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่ หนังจริงๆจะยาวประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ กากฟิล์มนี่เหลือมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ค่อนข้างกระโดด ถ้าฟังเสียงก็เรียกว่าจับประโยคไม่ค่อยได้นะครับ หัวม้วนท้ายม้วนนี่ขาดหายไปเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นกากฟิล์มที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2521 ก็เสียดายนะครับ น่าจะไม่มีการนำมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นภาพจอสโคปนะครับ ในเทปวิดีโอจะเป็น 4:3 เต็มจอโทรทัศน์นะครับ ภาพก็เลยแตกต่างกัน แต่ของเราเส้นฝนเยอะกว่าครับ เสือเผ่นนี่มีที่มานะครับ เพราะว่าตัวพระเอกกรุงศรีวิไล ที่หน้าอกสักยันเสือเผ่นไว้นะครับ แล้วก็ในเรื่องจะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย มีเพื่อนที่รักกันก็คือคุณสรพงษ์ชาตรีก็เป็นตำรวจด้วย แต่ความที่ กรุงศรีวิไลหรือว่าเจ้าหนอมนี่แหละครับ ในเรื่องชื่อหนอม พี่ชายคนนี้ครับชื่อไอ้แก้วก็คือคุณมานพอัศวเทพ คุณกรุงนั้นลาออกจากตำรวจเพราะว่าหวังจะรวยนะครับ ก็เลยถูก เรียกว่าถูกคาดไว้จาก ผู้บังคับบัญชาก็คือคุณถมวิศวชาติ แล้วก็เพื่อนรักนะครับ เจ้าล้อมก็คือสรพงษ์ชาตรีบอกว่า ถ้าไปทำตัวไม่ดีแล้วสองคนนี้จะช่วยกันกำจัด แล้วก็เป็นจริงครับ กรุงศรีวิไลเมื่อกลับมาอยู่ที่บ้านนั้น มีคนรักก็คือคุณปิยมาศบุญยกุล คุณปิยมาศนั้นจะต้องแต่งงาน ก็เลยไปฉุดคุณปิยมาศมา พอฉุดคุณปิยมาศมาทีนี้ก็ต้องหนีแล้วล่ะครับ เมื่อหนีรอดจากการตามล่าของญาติคุณปิยมาศก็มาเจอคุณ มยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชที่เป็นคนรักนะครับ แต่ก็เกิดเรื่องอีกครับ ก็เลยโกรธกันกับคุณมยุรฉัตรทีนี้สองคนพี่น้องก็ไปหาคนรู้จัก เจอคนนี้ครับคุณ วิชุตาเทียนโสพล วิชุตานี้ไม่รู้จักครับทีแรกไม่ให้ขึ้นบ้านพอรู้ว่าเป็น เพื่อนของพ่อก็ให้ขึ้นบ้านแต่ว่ากรุงนี่ก็ลอกก็ติดกับคนนี้แหละครับแล้วก็ ปล้ำคนนี้ ตกเป็นเมียอีกนะครับ แต่ว่าคนนี้ไม่ยอมเหมือนสองคนนะครับ ก็เลยเกิดเรื่องกัน นี่ครับ ยิงใส่เลยนะครับ <laughs> ทีนี้ก็ต้องแยกย้ายกันนะครับ นี่ครับ จากคนนี้แหละครับจากบ้านหลังนี้สองคนพี่น้องนี่ครับที่ศักดิ์เสือเผ่น สองคนพี่น้อง ในแก้วกับในหนอมก็เดินทางข้ามเขตจะไปแถวแถวชายแดนพม่าครับ ระหว่างที่เดินทางไปนั้นก็เจอกับผู้หญิงกะเหรี่ยงคนนี้แหละครับ เบนเด้ ดาราหน้าใหม่ของหนังเรื่องนี้นะครับเธอถูกโจรพม่าจับตัวหมายจะต่อรองกับคุณสมชายสามิภักดิ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการส่งของให้แต่ว่าคุณกรุงเข้าไปช่วยแล้วทีนี้คุณกรุงก็เลยคิดว่าถ้าจะปราบโจร ที่เป็นโจรพม่าต้องใช้วิธีล่อหลอกให้ออกมาจากค่ายนี้นะครับ แล้วก็ให้ตามไปที่ค่ายของตนเองที่ดักไว้ จากนั้นก็จะใช้คนทั้งหมดนั้นรุมถล่ม โจรพม่า ก็เป็นอันว่าคุณกรุงศรีวิไลนั้นสามารถนำชาวบ้านแล้วก็เบนเด้คนนี้แหละครับ ปราบโจรพม่านั้นจนได้อยู่หมัด ทีนี้ก็ทำให้เบนเด้นั้นเกิดความรักในตัวกรุงแต่ว่าคุณสมชายนั้น ไม่อยากให้รักนะครับกลัวจะมีปัญหาแต่ว่าพ่อของเบนเด้นั้นยอมนะครับที่จะให้ กรุงศรีวิไล ไปกับเบนเด้ นี่แหละครับจากนั้นคุณกรุงศรีวิไลก็พาเบนเด้ไปอยู่ที่เมืองกาญนะครับก็ใช้วิธีเป็นโจรนะครับใครผ่านแม่น้ำต้องเสียค่าผ่านทาง เรียกว่าเริ่มสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้าน นี่ครับใครไม่ยอมก็ยิงทิ้ง ชาวบ้านที่กลัวก็ต้องจ่ายค่าผ่านทาง และในขณะเดียวกันตอนนั้นเกิดสงครามขึ้นมานะครับทหารญี่ปุ่นก็ยกกองมาตั้งฐานทัพที่เมืองกาญ แล้วทีนี้ หน่วยใต้ดิน ที่เรียกตัวเองว่าเสรีไทยก็รวมตัวกันนะครับก็เลยมาชวนคุณกรุงศรีวิไลกับพรรคพวกนี่คุณไพโรจน์ใจสิงห์นะครับ แล้วก็คุณถมวิศวชาติ นายตำรวจเก่าซึ่งไม่พอใจชาวญี่ปุ่น ก็เลยแฝงตัวเป็นเสรีไทย จากนั้นก็มาชวนคุณกรุงนี่แหละครับให้ร่วมมือกันกำจัดพวกญี่ปุ่นที่บุกรุกเข้ามาบนเมืองกาญคุณกรุงกับพวกก็ยอมนะครับแต่มีข้อแม้ว่าถ้าเสรีไทยสู้จนชนะสงครามถ้าคุณกรุงจะมอบตัวก็จะทำให้โทษเบาขึ้น แต่ถ้าไม่มอบตัวจะกลับไปประกอบอาชีพอย่างอื่นก็ได้แต่ถ้าเป็นโจรก็จะตามล้างเหมือนกับไม่เคยช่วยเหลือราชการมาก่อน เสรีไทยชุดของคุณกรุงศรีวิไลที่มีคุณทมเป็นหัวหน้าก็สามารถต่อสู้กับกองทหารญี่ปุ่น ได้จนสำเร็จหลายครั้ง และครั้งสุดท้ายนะครับหลังจากที่ ต่อสู้เสร็จนั้น สร้างความเครียดแค้นให้กับทหารญี่ปุ่น ถึงขนาดต้องยกกองเรียกว่ายกกองทัพ ยกรถถัง ขึ้นมาเพื่อที่จะปราบ กลุ่มที่ต่อต้านกลุ่มนี้แหละครับ นี่ครับฐานที่ตั้งของเสรีไทย สละชีพเพื่อชาติ นี่ครับทหารญี่ปุ่นใช้รถบุกเข้ามา เพื่อที่จะเรียกว่าทำลายค่าย แล้วก็ ด้านบน จะมีรถถังนะครับ มาด้วย เกิดการประทะกันระหว่าง ทหารลูกพระอาทิตย์ทหารญี่ปุ่น กับเสรีไทย คุณกรุงศรีวิไลนี่ยิงปืนกลอยู่ข้างบนนะครับ ระหว่างยิงนี่รถถังมา นี่ครับ รถถังมาแล้วครับ รถถังญี่ปุ่น รถถังนี่เองที่ทำให้ เสรีไทยชุดนี้เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด นี่ครับยิงถล่มไปที่ตัวศูนย์บัญชาการ คุณกรุงศรีวิไลเห็นก็รีบวิ่งมาเพราะว่าธงชาติจะตกถึงพื้น ช่วยกันประคองเสาธงชาติไม่ให้ธงชาติตกถึงพื้นอยู่ในภาวะที่คับขันทุกคนประกาศพร้อมที่จะสู้ตาย แต่จะไม่ยอมให้ธงชาติไทยนั้นหล่นลงพื้น ในภาวะที่กำลังคับขันอยู่นั้นปรากฏว่า มีธงขาวชูขึ้นมาจากรถถัง และทหารญี่ปุ่นทุกคนก็ ยินยอม แพ้สงครามทิ้งอาวุธ เพราะญี่ปุ่นยอมประกาศเลิกสงครามเป็นผู้แพ้นะครับ การเสริมฉากนี้เข้ามานะครับคือฉากเสรีไทย ในหนังเรื่องเสือเผ่น เป็นการเสริมขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้หนังนั้นดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นจริงๆหลังจากที่รบชนะ เป็นเสรีไทยเสร็จแล้วคุณกรุงกับพี่ชายก็คือมานพอัศวเทพก็ยังยึดอาชีพเป็นโจรนะครับปล้นเขา แล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็เตรียมจะขึ้นบ้านใหม่ในวันขึ้นบ้านใหม่นี้เองนะครับที่ฝ่ายราชการบ้านเมืองนั้นแฝงตัวเข้ามาเพื่อที่จะล้อมจับ คุณกรุงกับคุณมานพเพราะว่าเป็นเสือมีค่าหัวปล้นแต่คุณกรุงนั้นไม่ยอมนะครับคุณสรพงษ์ชาตรียิงคุณกรุงถูกที่คอ แม้กระสุน จะฝังอยู่นะครับแต่ว่าความที่มี เสือเผ่นสักอยู่ก็ทำให้คุณกรุงนั้นไม่ตายทันทีแต่ว่าได้รับบาดเจ็บ ทีนี้แหละครับก็ต้องหนี คุณสรพงษ์คุณไพโรจน์ราชการ ก็ตามนะครับ นี่ครับเบนเด้อยู่เคียงข้างกายตลอด เธอกำลังท้องด้วยนะครับ คุณกรุงก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณนิดภูมิภูมิพัฒนายุทธ ก็ไม่รู้จะทำยังไงสงสาร ไอ้นอม เพื่อนก็สงสารนะครับฝ่ายราชการนั้นก็ตามยิงนะครับคุณไพโรจน์ใจสิงห์นี่จะยิงได้หลายศพนะครับส่วนคุณสรพงษ์ชาตรีนั้นคุณปิยมาศนี่พยายามขอร้องนะครับว่า อยากฆ่า ให้จับเป็น แต่คุณกรุงนั้นเจ็บสาหัสนะครับ ในระหว่างที่ทำท่าจะยิงปรากฏว่าคุณไพโรจน์นั้น ยิงไปอีกมุมหนึ่ง นี่แหละครับถูกซ้ำอีกมุมหนึ่งแต่ก็ไม่ตายนะครับเพราะศักดิ์เสือเผ่น ทีนี้ทำยังไง เบนเดก็เสียใจ ปิยมาศก็เสียใจนะครับอดีตคนรักเก่า แต่ว่าคุณกรุงนั้น คิดแล้วนะครับว่าตัวเองเป็นผู้กระทำผิด ยอม ก็เลยที่จะสละชีพแต่ขอให้คนที่ยิงนั้นก็คือเพื่อนรักของตัวเองก็คือเจ้าล้อมก็คือสรพงษ์ชาตรีนี่แหละครับเป็นผู้ลั่นไก สรพงษ์ก็ต้องตามใจเพื่อนนะครับเพื่อที่จะยุดเรื่องราวของเสือเผ่น นี่แหละครับหนังเสือเผ่นเมื่อ47 ปีที่แล้ว